อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมล่ามอาหรับนะครับช่องแปลไงนะครับเพื่อนๆวันนี้เรามาอยู่ที่แผนกต่อไปนะครับนั่นก็คือแผนกหูคอจมูกนะครับหรือที่เรียกว่าแผนก ENT นะครับอัลอายาดะอัลอุซุนฮันญะเราะวัลคชัมนะครับเพื่อนๆ ในส่วนของแผนกนี้ก็จะมีในส่วนของคุณหมอที่ดูร่วมในเรื่องอะไรพวกนี้ก็จะเป็นเรื่องภูมิแพ้นะครับอัลอายาดะอัลฮัสซาซียะอัลอุซุนฮันญะเราะวัลคชัมวัลฮัสซาซียะนะครับเพื่อนๆในส่วนของแผนกนี้นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้ก็จะมาด้วยอาการมีน้ำมูกก็คือสวาอิลบิลคชัมหรือซุกามเป็นหวัดนั่นเองนะครับหรือมีอาการไอส่วนอาการไอก็กะฮะเป็นฮาเล็กนะครับกะฮะหรือฟีสุอาลก็ได้นะครับ หรือมีปัญหาเรื่องมีระคายเคืองคอเจ็บคออาลามอัลฮันญะเราะ ตะฮัยจฟิลอัลฮันญะเราะก็ได้เช่นกันนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ ตรงแผนกนี้นะครับจะมีศัพท์อะไรบ้างที่สำคัญหรือจำเป็นต้องแปลหรือเป็นคำอะไรที่ standard จำเป็นที่เราต้องรู้อยู่แล้วคุณหมอก็จะเช็คดูในส่วนของเริ่มจากหูก่อนก็ได้ หูก็จะดูว่ามีขี้หูไหมขี้หูหรือไม่ดอกเตอร์บิยฟฮัสอัตตจวีฟุลอุซุนก็เช็คดูช่องหูนะครับ มีขี้หูไหมฟีชมะ ขี้หูก็คือชมะหรือเราจะพูดว่าอัลวัสคอหรือเอาซาก็ได้มีสิ่งสกปรกอยู่ในหูคุณหมอก็จะทำความสะอาดช่องหูนะครับ ทำความสะอาดช่องหูตังซีฟอัตตจวีฟุลอุซุนหรือสฮับอัสสวาอิล อัลอุซุนนะครับ จากนั้นก็จะดูในส่วนของช่องจมูกนะครับช่องจมูกก็จะสองข้างนี้เลยนะครับเราก็จะให้คุณหมอเขาดูคุณหมอก็จะส่องดูก็ฟาฮัสอัตตจวีฟอัลคชัม มีการอักเสบหรือไม่ในช่องจมูกฮัลฟีอิลติฮาบบิลคชัมอัมลาบิตจวีฟอัลคชัมอักเสบก็คืออัลอิลติฮาบนะครับ มีแดงในช่องจมูกไหมฟีอิฮมิรอดอิฮมิรอดก็แดงแดงแดงอาจจะเป็นการอักเสบก็ได้บางทีคุณหมอก็จะใช้คำว่า ช่องจมูกไม่แดงนะก็อาจจะไม่ถึงว่าไม่มีการอักเสบคุณหมอพูดว่าแดงแล้วก็พูดว่าแดงไม่แดงก็ไม่แดงนะครับเพื่อนๆมีการอักเสบแล้วก็ใช้คำเฉพาะเจาะจงเลยอัลอิลติฮาบนะครับ ในส่วนคำต่อไปนะครับหลังจากที่ดูจมูกไปแล้ว ต้องดูช่องปากนะครับ หมอก็จะดูช่องคอเปิดปากดูว่ามีแผลในปากไหม แผลในปากส่วนแผลเราจะไม่ใช้คำว่าญะเราะห์นะครับเราจะใช้คำว่าอัลกอรหะบิลฟัมถ้าเกิดว่ามีแผลอย่างเช่นมีแผลร้อนในข้างในก็จะบอกอัลกอรหะมอญูดดาคิลบิตจวีฟิลฟัมอาจจะข้างไหนเพื่อนๆก็แจ้งไปได้เลยนะครับ หลังจากที่ดู ช่องปากไปแล้วก็จะลงไปช่องคอก็อ้าปาก อาจจะแลบลิ้นนะครับ เอาลิ้นไว้ข้างนอกตะละลิซานบรอก็จะแลบลิ้นออกมาคุณหมอก็อาจจะดึงลิ้นนิดนึงก็ใช้สำลีจับดึง ที่เห็นมานะที่แผนกตามประสบการณ์เลยนะครับก็แลบลิ้นดร.ยัสฮับอัลลิซานชวยะ ไว้ชูฟูหมอก็ดึงลิ้นออกมาแล้วก็ให้พูดคำว่าอีอะไรเงี้ยเราก็จะแปลในภาษาอาหรับก็กุลอีกุลอีก็จะดูเส้นเสียงหรือสายเสียง เส้นเสียงสายเสียงก็อะฮบาลุศอตียะหรือคุณหมอจะดูว่ามีการอักเสบหรือไม่ถ้าไม่มีก็บอกว่าไม่มีฟีอิลติฮาบมาฟีอิลติฮาบอัลอุมูรตะมามอุมูรตะบีอีอัลอุมูรมุมตาซจิดดานก็ดีไม่มีปัญหาดีมากๆว่าไปนะครับ ในส่วนศัพท์ต่อไปนะครับ ต่อเนื่องเลยนะครับ เช็คช่องหูไปแล้วดูแก้วหู มากับที่หูต่อนะครับ หูนะครับ มีคุณหมอก็จะดูช่องหูเมื่อกี้ดูไปแล้วก็จะดูถึง มีแก้วหูปกติไหมหรือมีแก้วหูทะลุไหมอัตติบละอัลอุซุนหรือตุบละอัลอุซุนหรือติบละอัลอุซุนเห็นผมได้ยินประมาณนี้นะครับผมไม่แน่ใจอ่านแบบไหนผมส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ว่าอัตติบละอัลอุซุนตัวต่อนะครับ ทีนี้ดูว่ามีขาดไหมหรือมีทะลุไหมถ้าเกิดว่าแก้วหูทะลุเราก็จะใช้คำว่าอัตติบละตุลอุซุนมัครูกะหรือมุนฟะญิรก็ได้เหมือนกับเดินระเบิดอ่ะมันแตกมันขาดมัครูกะก็ได้หรือมัสกูบะก็ได้เช่นกันนะครับ จากนั้นเรามาในส่วนของอาการที่เกี่ยวข้องด้วยอย่างเช่นมีเสียงในหูนะครับเสียงในหูคำที่เราใช้ก็เป็นคำเดิมๆเลยนะครับเราจะไม่ใช้โซดบิลอุซุนอันนี้ก็จะเป็นการอธิบายเราจะพูดคำว่า อัตตอนีนนะครับอัตตอนีน ตอนนี้นี่เสียงในหูเลยนะครับเพื่อนๆต่อมานะครับก็ในช่องปากต่อก็วนเวียนอยู่ 2-3 อย่างนี้เลยนะครับเพื่อนๆก็อัลลวสหรือเอาละฮมียะนั่นก็คือทอนซิลคุณหมอก็จะดูว่าทอนซิลโตไหมอัลลวสฟิตดะคมอันนี้ทอนซิลโตอัลลวสตบีอีมาฟิตดะคมหรืออัลละฮมียะตบีอีคำว่าละฮมียะมันคือก้อนเนื้อนะครับแต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าไม่ถึงในตัวทอนซิลเราก็จะฟัง จากภาษาไทยที่คุณหมอพูดว่าเป็นทอนซิลปกตินะเราก็สามารถที่จะแปลอัลลวสตบีอีหรือเราจะพูดว่าละฮมียะตบีอี เพราะว่าละฮมียะเราจะเจอในหลายที่หลายตำแหน่งอย่างเช่นในจมูกก็ แปลได้เหมือนกันว่าฟีกุตละละฮมียะบิลขชัมเอามาฟีกุตละละฮมียะบิลขชัมมีติ่งเนื้อหรือก้อนเนื้อเราก็จะพูดว่าละฮมียะสิ่งที่เป็นเล็กๆนะครับถ้าเกิดว่าใหญ่ก็จะพูดคำว่าอัลกุตละ ถ้าเป็นก้อนใหญ่กุตละเลยนะครับ ทีนี้ต่อไปนะครับในช่องคอต่อนะครับลิ้นไก่นะครับลิ้นไก่เพื่อนๆก็แปลคำว่าอัลลิฮาอัลลิฮาส่วนใหญ่ลิ้นไก่ก็ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรหรอก ก็เรามีความจำเป็นต้องรู้ว่าตรงนั้นมีลิ้นไก่ด้านในถ้าเกิดว่าเป็นการอธิบายหรือพูดถึงในช่องคอก็จะมีลิ้นไก่เพื่อนๆก็จะได้ แจ้งว่าไอ้ตรงข้างลิ้นไก่นะยัมบูอัลลิฮาบิกุนตะบีเอมาฟีไอชิก็น่าจะประมาณนี้นะครับเป็นเชิงอธิบายมีความจำเป็นต้องรู้ทุกส่วนของ อวัยวะส่วนนั้นนะครับ สายเสียงหรือเส้นเสียงอัลอะฮบาลุซอตียะ สายเสียงปกติหรือไม่ปกติก็ว่าไปปกติบางทีมันจะมีสายเสียงมันปิดไม่สนิทอัลอะฮบาลุซอตียะมายุซักกิรบิชกิลตบีอีซอรมัฟตูฮชวยะยังฟัตฮชวยะ มันจะมีแบบว่าปิดไม่สนิทเพราะว่าเส้นเสียงคนเราเวลาพูดหรือเวลาออกเสียงมันก็จะขยับ นะครับ ฮันยะรานั่นก็คอนะครับช่องคอหรือฮันยะรากล่องเสียงครับ คอหรือกล่องเสียงก็ใช้คำเดียวกันนะครับ ในส่วนของอาการเวียนหัวมึนหัวบ้านหมุนใช้คำว่าดูคอ ดูคอ หรือ ดูคอฮาวลักกุลฮาวลักยะดูรดาวรอนบ้านหมุนอันนี้ในกรณีที่มีอาการบ้านหมุนอัดดาวรอน กุลเชยะดูรฮาวลักก็จะประมาณว่ามีอาการบ้านหมุนก็ทุกอย่างก็จะหมุน นะครับ ส่วนต่อไปนะครับอัลอิซอมเกากะอะกระดูกหอยโขงกระดูกหอยโขงก็อิซอมเกากะกระดูกค้อนก็จะเป็นอัลอิซอมอัลมิตรกะนะครับอันนี้เป็นกระดูกที่อยู่ในหูชั้นในเลยนะครับ ประสาทหูนะครับอัศบุลอุซุนอัลอัศบุลอุซุน ประสาทหูอาจจะเสื่อมหูตึงอัดดะอัฟฟีอัลอัศบุลอุซุน นะครับ ส่วนตอนนี้ก็เสียงในหูอันนี้เราพูดถึงมาแล้วนะครับเพื่อนๆในส่วนของแผนก ENT อุซุนฮัจญะรวัลคชัมก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเสริมนิดนึงในส่วนของการตรวจภูมิแพ้นะครับ ภูมิแพ้ที่นี่ก็จะมี2อย่างนะครับโดยส่วนใหญ่แล้วก็จะตรวจในส่วนของคนที่แพ้ในเรื่องของอาหารนะครับแพ้ในส่วนของพวกแมลงหรืออัลฮัชรอตแมลงอัตตอามก็อัคลาตอัตอิมาอะไรอย่างนี้แพ้อะไรก็เราก็สังเกตจากตัวเองและเข้าไปปรึกษาคุณหมอดูว่าเรามีแพ้อาการพวกนี้หรือเราไม่มั่นใจคุณหมอก็จะทำการ test นะครับ test skin test อันแรกก็จะเป็น skin test ในการตรวจนะครับอัลฟะฮัส อัลอิคติบารอัลฮัสซาซียะบิลบัชเราะ ก็จะเป็นการตรวจ skin test คุณหมอก็จะหยด สะกิดและหยดบนผิวหนังหลายๆตำแหน่งดูหลายๆอย่าง ก็จะเป็น ผมไม่แน่ใจเหมือนกันอาจจะเป็นน้ำยาเฉพาะในการเช็คดูว่ามีอาการแพ้ สิ่งเหล่านั้นหรือเปล่า ก็จะ test ดู test ว่าแพ้ไข่ไหมก็จะหยดในส่วนของดูว่าแพ้ไข่ถ้ามันขึ้น แดงอะไรเงี้ยหมอก็จะ ดูว่ามีอาการแพ้ก็แจ้งคนไข้อันดักฮัสซาซียะมินัลเบดะก็ว่าไปนะครับ طريقة الفحص فدكتور هو يحدد على المكان يكشر على البشرة شوي وحط قطرة وتنتظر لمدة ก็ต้องรอประมาณไม่แน่ใจ15หรือ20นาทีเดี๋ยวผลมันก็จะออกมาว่าคุณมีแพ้ตัวไหนบนผิวหนังของคุณนะครับ อันนี้เป็นการตรวจ skin test الاختبار الحساسية بالبشرة แล้วก็สามารถที่จะเช็คดูว่าแพ้อาหารหรือแพ้พวก แมลงก็จะเห็น ในการตรวจ skin test เลยนะครับแบบที่2นะครับก็ต้อง ตรวจแบบที่2อาจจะตรวจตามที่คุณหมอแนะนำเลยนะครับอาจจะตรวจทางเลือดالطريقة الفحص الثاني عن طريقة الفحص عن تحليل الدم คุณหมอก็จะกำหนด ทางเลือดเลยก็จะดูว่าคนไข้ มีแพ้อะไรบ้างก็รอผลไปนะครับ แต่กฎสำคัญในการตรวจหรือเมื่อมีคนไข้ต้องการตรวจอาการแพ้มีความจำเป็นที่ต้องหยุดยาแก้แพ้ล่วงหน้าโดยประมาณ 3-7 วัน الفحص الاختبار البشرة أو فحص الحساسية عن طريق التحليل الدم فضروري لازم تكون توقف الدواء للحساسية على الأقل لمدة 3 أيام إلى 1 أسبوع فيكون مناسب جدا. ก็ก่อนที่จะตรวจ skin test หรือเจาะเลือดในการ test อาการแพ้นะครับเพื่อนๆมีความจำเป็นเลยนะครับที่ต้อง หยุดยาแก้แพ้นะครับ ข้อมูลของแผนก ENT อัลอุซุนฮันจระวัลคชมและภูมิแพ้อัลฮัสซาซียะก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับเดี๋ยวคอร์สนี้ หมายถึงว่าเดี๋ยวในส่วนของวันนี้ข้อมูล ที่ได้ให้เพื่อนๆแล้วก็น่าจะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวเรามาเจอในคลิปหน้านะครับจะเป็นแผนกอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งหนึ่งนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามเป็นกำลังใจนะครับมัชกูรีนะครับมาอัสสลามะ